เอาไหนคุณมาหรือยังใครที่จะมาวินิจฉัยเรื่องจะเรื่องที่ผมจะเข้าไปเนี่ย ฮะ ฮะคุณพิชิตพล มาหรือยังที่คุณบอกว่าเจ้าหัวหน้าคุณที่จะมาวินิจฉัยเรื่องของผมเนี่ย มาหรือยัง
ทำอะไรครับ
ผมจะขอเข้าไป ยื่นเรื่องถึงเลขาธิการเนี่ยยื่นหนังสือเนี่ย
เลขาธิการไหนครับเลขาธิการอะไรครับ
เลขาสภาผู้แทนราษฎร
ครับผม เดี๋ยวขอดูหนังสือ
นี่คุณอ่านตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ถึงเลขาสภาผู้แทนราษฎร
เลขาธิการคุณอ่านให้หมด เดี๋ยวจะมาโยกโยกกับผมว่า
อืม
ขอทราบชื่อเจ้าหน้าที่และขอหลักฐานเอกสาร ด้วยตามที่ ด้วยข้ามีความประสงค์จะขอทราบว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผู้ลงชื่อ ในหนังสือ ที่ลงวันที่เท่านั้นเท่านั้นเนี่ยชื่ออะไรมีหน้าที่หรือเปล่า นะฮะ ขอหลักฐานเอกสารที่แสดงว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร หรือเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจในการ ตอบหนังสือฉบับลงวันที่สามพฤษภาคมหกห้าของข้า ที่ข้ามีถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร นะอยู่ดีๆเอาหนังสือของผมมาตอบเนี่ย มันเรื่องอะไรมีอำนาจหรือเปล่าผมมีหนังสือถึงสภาประธานสภาเนี่ยไล่พวกเลขาธิการสภามาตอบหนังสือของผมเนี่ยมีหน้าที่หรือเปล่า
อ๋อ เลขาเขาตอบหนังสือพี่
มันแล้วมันไม่ระบุชื่อเลขามันระบุแค่สำนักงานแล้วไม่แล้วไม่ลงชื่อด้วยว่าชื่อใคร
อ๋อ มี ในหนังสืออะไรครับที่ตอบ
หนังสืออะไรว่าคุณตอบยาวที่ไม่ใช่เรื่องของคุณแล้วคุณมาถามซิกแซกอย่างนี้ชั่วโมงนึงก็ไม่หมด ตรงนี้ผมจะมีหนังสือถึงเลขาเนี่ยส่งให้เลขาเนี่ย คุณมีอำนาจอะไรที่จะมาสอบถามอะไรผมมากมายล่ะ คุณไม่ใช่ตัวเลขาคุณจะมายุ่งอะไรอ่ะ
งั้นก็รอรอไปเรื่อยๆครับ
รออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ครับ
นั่นที่เอาไม่รู้แล้วคุณจะมาบอกให้ผมรอนี่รออะไรอ่ะ
ไม่ตอบครับไม่ตอบก็ไม่ตอบ
เฮ้ย ไม่ได้ยังไงอ่ะงั้นผมจะเข้าไปนะผมจะไปส่งหนังสือถึงเลขา
ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวโทรหาผอไปไหนครับพี่
ไปส่งหนังสือถึงเลขาคุณไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้ผมพูดอะไรอ่ะ
แล้วผมมีหน้าที่อะไร
ไม่รู้เสคุณบอกคุณยังไม่มีหน้าที่อะไรคุณยังไม่รู้เลย
อ่าถ้างั้นพี่พี่รอตรงนี้ก่อน
รอทำไมอ่ะ
รอตรงนี้ก่อนผมไม่เข้าผมไม่เข้าก็ผมไม่เข้า
รออะไร รอใคร
ผมไม่ให้เข้า
รอใคร
ผมไม่ให้เข้าครับ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ไม่ให้เข้าก็พูดไกลๆ
อ่ะอยู่ตรงนี้ผมผมอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ก็เดินตามเข้ามาเดี๋ยว
ผมอยู่ตรงนี้อ่าผมอยู่ตรงนี้เอาสิ
เอาสิทำไมเราเดินตามมาทำไม
เอาสิ ผมอยู่ตรงนี้
มันมีไอ้โควิดเข้ามาใกล้ทำไม
อ่าผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ใกล้ฮะ
เอาอย่าเข้ามา
ผมไม่ได้ใกล้ผมไม่ได้ใกล้
เอาอย่าเข้ามาใกล้อีก
อ่าผมไม่ได้ใกล้คุณพี่ไม่ได้ครับอนุญาตให้เข้าไปผมก็ไม่ให้เข้าฮะ
ตอบอะไรว่าตอบไม่รู้เรื่องให้รออย่าเข้ามาสิ
อ่า อ่าผมอยู่ตรงนี้ผมเข้าไปตรงไหนผมเข้าไปตรงไหน
ไม่ใช่ อย่าเข้ามาใกล้อีก
อยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
คุณเข้ามาประชิดผมเนี่ยคุณจะมี
ไม่ได้ประชิดฮะไม่ได้ประชิดประชาชนเป็นพยานได้ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยฮะ
ฮะ ไม่ใช่เดินเดินเข้ามาดิ เดินเข้ามาถึงคุณจะ
ผมไม่ทำอะไรคุณเลย
คุณจะเอาเชื้อโรคมาแพร่ผมนะเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยฮะเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะเฟซบุ๊กคุณประจานเลยฮะ
ทำอย่างเงี้ย ประจานไม่ได้ประจาน
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
แต่พูดอย่างนี้มันมีพฤติการอย่างนี้
เชิญเลยฮะ พฤติการอะไรฮะ
แต่มันอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้
ที่นี่เป็นสถานที่ราชการคุณมาโวกเวกโวยวาย
ราชการแล้วทำไมกูเข้าไม่ได้
ไม่อ่ะกูละอ่ะกูละ
กูไม่เป็นไร
คุณดูฮะกูละฮะ
มึงยังได้เลย
อ่าผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับเชิญเชิญครับท่านเชิญครับท่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่กูเฉยๆเชิญอะไรเชิญไปไหน
อ่าอ่าอ่า
กูจะมาธุระที่นี่มึงจะเชิญกูไปไหน
อ๋อถ้าถ้าพูดมึงกูผมผมผมไม่ทราบเลยพี่
เออไม่ใช่เรื่องของมึง
ผมไม่ทราบเลยฮะ คือพี่ทำพฤติกรรมอย่างเงี้ย
พฤติการหาอะไร
อ่าหา
พฤติการหาอะไรที่กูทำเนี่ย
หาทุกคนดูฮะเริ่มหาแล้ว
ไม่ใช่ก็กูไม่ได้ว่ามึงหากูว่ากูทำ
เริ่มหา หามึงกู
มึงกูไม่เป็นไร
อะไรฮะ
มึงกูไม่เป็นไร
ไม่ไม่ฮะไม่ครับพี่มาเลย
ถ้ากูหมิ่นประมาทมึงมึงไปแจ้งความ
ผมรับได้ผมรับได้มาเลยพี่ เอามาเลยพี่มาเลยฮะมาเลยฮะเอาอีกเอาอีกพี่
เอาอะไร
ไม่ได้เอาอะไรฮะ
เอาแล้วมึงว่าเอาเนี่ยเอาอะไรอ่ะ
เอาถ้ามึงกูผมจะไม่คุยนะพี่นะ
ฮะไม่คุยก็ไป
ผมจะอยู่ตรงนี้
แล้วยืนอยู่ก็ยืนไปสิมึงไม่คุยมึงก็ไป
เออเอา เอาเอาเลยฮะ
อะไรไอ้คนนั้นตอบไม่ได้ว่าให้รออะไร
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมต้องปกป้องหัวหน้าผมพี่
หัวหน้าใครหัวหน้ามึง
นี่นะฮะนี่หัวหน้าผมครับ
เหรอ ปกป้องอะไรกูไปทำอะไรหัวหน้ามึง ปกป้องอะไร
ผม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 จะให้เกียรติคนที่ให้เกียรติพี่
กูก็ไม่ต้องให้เกียรติกู
อ่ามึง
กูไม่มีเกียรติกูไม่ใช่สสปลูกไทย
เอาโอเคครับโอเค
แต่กูเป็นคนจ้างไอ้สสพวกนี้มาทำงานแทนกู
ยินดีพี่ยินดีครับยินดีพี่ยินดีครับยินดีฮะยินดีฮะชอบชอบมากเลยโอเคพี่
เออ ชอบอะไร
ชอบการทำงานลักษณะอย่างนี้ฮะ
เออดีใครทำงานลักษณะนี้ใครทำงานกูไม่ได้มาทำงาน
เออเออ โอเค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  โอเค
ฮะชูศักดิ์ให้รออะไรชูศักดิ์จันทร์สว่างให้กูรออะไรมึงทำไมไม่ตอบ รอกี่นาทีรออะไรก็ไม่บอก ไอ้ชวนหลีกภัยมึงอยู่ไหนมึงมาดูแลประชาชนซะประชาชนที่มึงอาสาเข้ามาทำการแทนเนี่ย ฮะกูเรียกไอ้ชวนด้วย
สุดยอดพี่สุดยอด
เออ
ยอด ซื้อดึงมาแล้วน่าจะยอด